อ้าวเงยหน้าขึ้นหน่อยนึงนี่ไปเลยขึ้นไปเลยแบบนี้โอเคครับ สวัสดีครับก่อนนะรีวิวก่อนนะครับ
ถอดรองเท้าตรงบ่อปลาทำไมเธอมา
ไปเลยครับ ให้อาหารปลาเลยครับ สวัสดีครับก่อนนะรีวิวก่อนนะครับ หันหน้ามาทางนี้นะครับ
ก็ตาย
หันหน้ามาทางนี้นะครับ
ทำหมดแล้ว ดูนั่นไง
โอ้ยอุ้ยกระโดดยุยๆลงแล้วอ้าวหันหน้ามาทางนี้ก่อนครับ สวัสดีครับก่อน ใส่อย่างนี้หมวกก่อนใส่อย่างนี้ใส่อย่างนี้นี่นั่นแหละ อ้าวสวัสดีครับบัดนี้ เอาทำไมถอดหมวกบัดนี้ ใส่ถึงหล่อเอาหัน
ครับชาบดีครับผมจะบอกครับชาบดีครับครับชาบดีครับ
นะ
ผมจะมารีวิว
ให้อาหารปลาครับ
ยาทีให้
ให้
อาหารปลา
เดี๋ยว
ยาทำนี้ให้
ให้
ปลาเดี๋ยวก็เลย
ปลา
เดี๋ยวเรื่องก็เลยไปนั่ง
ยีด
ยีก
อ้าวหวานเลยแบบนี้ เก่งจังเลยครับให้อาหารปลาก่อนครับ อุ้ยกระเด็นใส่ย่าเลยอ่ะ กระเด็นใส่พี่ภูด้วย เอาหวานครับหวานเร็วๆ หวานครับ หวานให้มันครับเดี๋ยวก็ตกบ่อปลาเดี๋ยวปลาก็ปักเท้าเอาน่ะมันกระโดดแล้วน่ะ
ย่าปลามันแย่งกัน
ครับครับโอ้โหตัวใหญ่มากเลย
ย่าทีแน่มันข้างหลังเดี๋ยว้
โอ ไปข้างหลังเนี่ยเอามันจะกัดเท้าแล้วน่ะมันจะกัดเท้าพี่ภูแล้วครับนั่น
เจ้าดีๆกัน
เอา
เจ้าดีๆเท ย่าทีเจ้าดีๆเทแม่มันตุ้งตัวเดียวย่าบอกวัน
เอา <laughs> เอามาโดนตูดอีกแล้ว <laughs> มันกินตูดเลยอ่ะทำไมมันกินตูดค่อยอย่างงั้น
มันกินตูดเลย
อ้าวข้างหลังข้างหลัง หันหน้ามาทางนี้ครับ
อาที นั่นแหละ
หันหน้ามาทางนี้ครับ หันหน้ามาทางนี้ครับเอาหวานให้มันเลยมันหิวมากแล้วนั่น โอ้ โอ้โห
เอาน้ำกระดิน
กระเด็นแรงมากเลยอ่ะ อ้าวจะหอบไปไหนบัดนี้จะถือไปไหนบัดนี้ เดินอ้อมไปอ้อมมาอยู่นี่แหละจะให้ตรงไหนก็ไม่ให้
ให้ตรงนี้
ให้ตรงนี้
มากิน ผักด้วย ได้เอาเดินไปในจังหวัดดี
เอาเดินไปไหนล่ะบัดนี้ <laughs> หวานให้กบด้วยครับ กบอยู่ไหนครับ อย่าไปใส่ต้นไม้อย่างนั้นมันกินไม่ได้ครับ หวานข้างหลังเนี่ยกบอยู่ข้างหลังเนี่ยเนี่ยไงเนี่ยไงกบเนี่ยไงกบมันลอยน้ำอยู่เนี่ยอ้าวมันมุดไปแล้วมันดำน้ำไปแล้ว โอ้โห
ย่าปลามันแย่งกัน
มันแย่งกันมันหิวครับให้เร็วๆครับ
นี่มันกินได้อยู่
ครับ
นี่มันกินได้อยู่
ครับครับ ข้างหลังด้วยครับ
นาทีแน่ความต้มตูดอีกแล้ว
อ้าวตรงตูดอีกแล้ว เดี๋ยวมันกัดตูดเอาหรอก เดี๋ยวก็กัดตูดพี่ภูหรอกปลาน่ะ เยอะแยะเลย เร็วๆ
เยอะแยะเลย
ให้เร็วๆครับ หิวมากเลยครับมันรอพี่ภูครับพี่ภูเพิ่งมาจากโรงเรียนครับ โรงเรียนเพิ่งเลิกครับ ปลาหิวมากเลยครับ
จ้าที
เอาละ เอาร้องจระเข้มันฟังหน่อยสิ
จระเข้เมื่อลังน้ำตาเวลากินเหยื่อเอา เป็นธรรมชาติเลยเธอเอา ร้องไห้ไปกินเหยื่อไปเอา ให้ชื่อว่ามันคือเรือเชเชเชชัย
ไม่ผิดกับเธอตรงไหน ไหน นาทีที่บอกลาฉัน
ย่าพูดจะไป จับกุบ
ทำเป็นรำไห้
ย่าดีๆทีเอาจะไปไหนแบบนี้
พร่ำบอกเสียดายใจยังรักอยู
ย่าดีๆทีเอาจะไป
่ จะไปให้กบเหรอครับ
ไหนแบบนี้ ย่าดีๆทีเอาจะไปไหนแบบนี้
เอาจะไปไหนแบบนี้เอา โอ้โหกบนะตัวนั้นใหญ่มากเลยเอาให้มันหน่อยครับ สงสารมันครับมันหิวครับ เอาโผล่ขึ้นอีกแล้ว แต่เราไม่ใช่เนื้อคู่ ช้ำหน้าดูที่ลาเลิกกัน
ย่าปลามาแย่งของกบอีกแล้ว
แท้จริงเธอจากใจไปมีรักใหม่สัมพันธ์ แล้วมาแกล้งทำ เสกสรร
ย่า ก็
อะไรฉันเสียจริงจริง
ตัวมันก็ อยาก
เอาน้ำตา
น้ำตา น้ำตาโจระชี ลอยไทย
ให้แต่ใจยิ้มปรี ตรงเป๊ะกะลีลาเธอ
ย่า ไม่ต้องพูด รอเป๊ะก็ดีนะเธอ
ได้ดี พี่ไม่ จำเป็นเสียใจด้วยหรือ ถ้าจระเข้มาเจอ มันคงเรียกเธอคุณอา ใจฉันดังโดนเขี้ยวรักจางเคี้ยวเอาจนปน เธอยังแซงน้ำตาหล่นทั้งที่ตนนั้นเป็นฝ่ายลา
ย่า
ช่างหน้ามันไส้ เอาเธอไปจำหน่ายจริงนะ ส่งโรงผลิตสินค้า ทำกระเป๋าหนังจระเข้ น้ำตาเนี่ย <laughs> เทหมดเลย น้ำตา น้ำตาจระเข้ ร้องไห้แต่ใจยิ้มเป ตรงเป๊ะกับลีลาเธอ
ย่าเนี่ย
ได้ดีมีใหม่
ย่า
จำเป็นเสียใจด้วยเหรือ
มันทำอย่างนี้
ถ้าจระเข้มาเจอ
ย่า
มันคงเรียกเธอคุณอา ใจฉันดังโดนเขี้ยวรักจางเขี้ยวเอาจนปน เธอยังแซงน้ำตาหล่นทั้งที่ตนนั้นเป็นฝ่ายลา
เนี่ย
ช่างนามันไส้
ย่า
อยากเอาเธอไปจำหน่ายจริงนา
นี่ ย่านี่
สู่โรงผลิตสินค้าทำกระเป๋า ทำรองเท้าหนังจระเข
ย่ามันกัด้มือพี่ภู
ย่าบอกแล้วว่ากบตัวนี้มันกัด จะจับมันอีกไหมครับ
จับ
เลือดออกเลยครับ เจ็บไหมครับ
ไม่เจ็บ
กบอะไรกัดมือคุณ <laughs> กบเทศทำไมมันกัดมือลูกค่อยอย่างนั้น
กบเทศ เดี๋ยวยายาก็ตีเอาหรอก
เดี๋ยวยาย่าก็ตีเอาเลยเนี่ยไม่เก่งเลยกบนี่กัดมือลูกค่อยทำไม
พี่พูดยังอยู่
ครับเจ็บไหมครับ
ไม่เจ็บ
ไหนเอามาดูสิเอามือมาดูหน่อยครับ โอ้โหเลือดออกเลย ไปจับมันนะครับบัดนี้ ทำไมมันกัดแรงอย่างนั้นล่ะ กบนี่ไม่เก่งเลยกัดลูกค่อย ไอ้กบนี่ จะไปจับมันนะลูกบัดนี้นะ โอเคไหมครับ
จับตัวเล็กๆ
ครับตัวใหญ่ๆห้ามจับมันมันกัดเห็นไหมเมื่อกี้เห็นไหม ไม่ต้องจับมันเลยมันกัดเห็นไหม เจ็บมากไหมครับ เลือดออกเลยใช่ไหม กบอะไรกัดมือ